มันขวางทางเดินนะคะ
อ๋อแล้วจะให้ไปนั่งตรงไหนล่ะครับเนี่ย
นู่นค่ะนั่งหลบมุมเลยค่ะ
เดี๋ยวผมผมอยากจะดูองค์หญิงแสงเดี๋ยวผมหลบให้
วันนี้คงขายดีแน่เลย
ว่าจริงหรือเปล่า
จริงครับ
อยากจะชมบุญบารมีใช่ไหม
ใช่ฮะ
ได้จะเรียกมาให้ดู
อยู่ไหน
ตอนนี้เอาหญิงแสงรุ้งเสด็จแล้ว
อยาก
นี่ครับ พบกับดาวร้ายฝ่ายหญิงครับน้องเทย่าชิงยืนนะครับ
โอ้โหดูสิ สวยมากเลยอ่ะ
บอกแล้วเป็นเราหญิงของเรา
โอ้ เอาอย่างเงี้ยก็เลยสง่างามเงี้ย
โอ้โหเป็นบุญตาของข้าพเจ้ามากเลย
อะไรนะ
เอาหญิงแข็งก็สง่างามเงี้ย
องค์หญิงแสงลุงสง่างามมาก
ป้าหลบหน่อย
ไอ้
โอ้ยอยากจะชมบุญบารมี
ไอ้
ครับ
เออ ไอ้โอ้ย
โอ้ย ไอ้เขานั่งมึงใจไม่ได้ เผื่อเขาจะให้ชมให้องค์หญิง
โอ้ย โอ้ย
เอ้ย องค์หญิง
โอ้ย
องค์หญิง
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
ไม่พูดไม่ชัด มึงเรียกอะไรดีองค์หญิง
ไอ้โอ้โอ้ย
เอ้า เดี๋ยวก็โดนตัดหัว
โอ้
พูดอะไรวะเนี่ย
ย
องค์หญิง ใช่โอ้ใช่เหรอวะ
เอ้ย
สักหน้าตา
พวกเจ้าเป็นใคร
แล้วนั่นหนาวอย่างเงี้ยเหมือนจะไออีอ่ะ
ฮะ
เออเออจะชอบเล่นนี้
อะไรนะ
เออเออจะชอบเล่นนี้
เออเผื่อจะชอบเล่นงิ้ว
เออ
นี่มึงมากับกูปะเนี่ย <laughs> ทำไมฟังกันไม่รู้เรื่องวะ
ไอ้โอโออี
องค์หญิง
ไอ้อะ
ทำอะไร
องค์อีนี่อ่ะงอคือ
องค์หญิงสง่างามมากเลย
เออนี่เอออะไรอ่ะอาเชยยี ของหญิงอ่ะองหญิงเออ
เฮ้ยพูดอะไรวะเนี่ย
เออ
ไม่น่าเข้าหรอก
มึง มึงเอาคำสั้นๆก่อน
เอามาไปตัดหัวที มันอ้วยอยากย้ำหญิง
ไอ้ยาอี
ไม่ได้เหยียดหยามองค์หญิง
เออไอ้ไอ้ไอ้เอาอีเออ
ก็
พูดอะไร
มึงเอาคำสั้นๆสิกูจะได้แปลได้
เออไอ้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  เออ
อ๋อเขาดีใจที่ได้เห็นองค์หญิงแสงรุ้ง
เอาอีอี
องค์หญิงไม่ค่อยดี
เออ
หาใช่ไหม
แล้วแล้วเอา
อ่ะ ไอ้
อะไรหาย
อีเออ
ไม่ใช่
อ่ะไอ้ไอ้
เออ
ไอ้
อะ
ไอ้
อะ
แล้วใคร
พระขี้ข้า
โอ้โถ
สวยไหม
อีเอ๋ยเอ้ยเอาอี
ชุดใครวางไม่รู้กูหยิบมาแล้วนี่ ใส่ตากฝนด้วย
เอาอีงู
อะไร
เอาอี
โอ้ย
เออ เ
อาทุกคนโปรดทราบตอนนี้ องค์หญิงแสงรุ้งเสด็จแล้ว พบกับน้องดวงเก้าจำลองนะครับ รับบทเป็นองค์หญิงแสงรุ้งครับพี่น้อง
โอ้โห
เฮ้ย เอาอีเอาเอาเอเอโอเอ็นเอเอ้ย
แสดงว่าประชาราษฎรเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยดีเสียงดีแสบหูหญิงเหลือเกิน
อยากจะชมบุญบารมีองค์หญิงไหมคะ
แสงรุ้ง
อ้าวน้องแบงค์รับรางวัลเลย พระราม
จุดนัดฝัน นั่นนางฟ้า
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
เห็น อยู่ ตรงหน้า หนึ่งนาง
น้องน้องดวงเก้าเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อของไหมครับ ไม่แพงเลย
เดี๋ยวจองไว้ก่อนนะ
ผ้าสวยมากเลย ซื้อมาที่ไหนน่ะ
เอารักเอารัก
เดี๋ยว
หญิงแสงลุงนี่ขอทานอย่ากระตุกกระตาก
ป้าซื้อขนมไหม
ป้าอะไรหรอกพี่
เอาเหรอ
มานี่พกเนจร เดียวเฮลอน ร้องสิจะได้สงสาร
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ขายเลย
เอาอีก
ซื้อแล้วฝากไว้ก่อนนะ
นั่งเป็นแถวหรือเปล่า
ไปซะนานด้วย
อย่ากรี๊ดนะสิฉันกลัวแล้วนะ
จุดนั้นฝัน นั่นนางฟ้า เห็น อยู่ตรงหน้า หนึ่งนาง ช่างเช่มช้อยร้อยช่าง ความสวย ไม่สางสดใส
เดินหนี
หนีอีกแล้ว
องหญิง องหญิง
นะคะ
เฉยกันเลยเฉยๆกันเลย
ขายดีแน่เลย
องหญิงเอาอย่าง
ฮะ
องหญิงอีเอาเอา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวยจังเลย เนี่ยที่ดาแสง
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
จึงเข้มช้อยร้อยช่าง
ปากก็ไม่ดี
ความสวย ไม่สางสดใส สรีระ ของรูปร่าง
โอ้เมียงมองเมียงมองเมียงมองเออเอออะไร
เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เริ่ม
บ้านี่
เริ่มมองทุกจุดเลย
มองทุกจุด ตั้งนานว่าลำมโนรา
ทั้งสัน ระพางผิวพรรณ
ก้มหน้าเดี๋ยวนี้นะ
ช่างสวยสม ดูคมสัน เมื่อมองดูกัน ใกล้ๆ
สวยสวยยังไง
สวยอ่ะ
เล่นแดง
สวยอ่ะแต่เดาไปหน่อย
เขาดัง
พูดอะไร
ดังดัง
ดังดังไง
ดังดังดัง
จมูกเป็นจอมปลวกเลยมั้ยล่ะ
ช่างสวยสม ดูคมสัน เมื่อมองดูกัน ไกลๆมองเพียงแป๊บ ก็ happy สวย จักรจี้ถูกใจ
นี่จักรจี้หัวใจด้วย ล้มเยอะนะเวทีเปียก
ของหญิงระวังหญิงระวังนะหญิงฝนตก
ขยันพูดซะด้วย
อย่าห้ามกลางทำปากกล้า
น่ารัก
คำพูดออกมามีชีวิต วิปราชขาดจริต จงใช้ความคิดครวญใคร
ค่ะ คุณนะครับทีมงานเจ๊ใหญ่ครับ คุณค่ะ
เสียงอะไรเนี่ย
อย่าบ้า ทำจังหอง แบบจริงพยองเห็นอยู่ ไม่มี
พบกับดาวร้ายน้องแชมป์ครับรับบทเป็นใบลานครับ
ยศ นักสู้ พวกเจ้า
คู่มั่นของหญิงแสงลุง
คือผู้ เป็นใคร ไม่มีสกุล หุ่นแค่กา
เฮ้ยใครวะ
อย่าสร้างปัญหา กับผม
ปากเก่งซะด้วย
มีธรรมดา อยู่ป่าดง
ทำไมเนี่ยคะ
ฉันขอ ไล่ส่งปราศัย
สิเฮ้ทีนี้
อยู่ที่นั่ง
นี่เริ่มจับ
ชุดใหม่
ข้างถนน
ชุดใหม่สวยจังเลย
อย่ามา ปากปัง
ทำไมเนี่ยคะ
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ออกไป
ทำไมเนี่ยคะ
จำใส่ใจไว้ซะด้วย
สวยเหลือเกิน
มีปัญหาอะไรอ่ะ
เราคือเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายังเหยียบอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเก็บของเร็ว เร็วเร็ว กลับบ้านแล้วหนูเร็ว ไปเร็วเร็วเก็บของ ตีกันแล้ว เฮ้ย หยุด
สร้างความตกใจ
เก็บของเร็
รางวัลล่วงนะครับ เฮ้ย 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 อ้าวแชมป์รับรางวัลนะครับ ขอขัดจังหวะกันชมนิดนึงครับ
ตังหายหมื่นหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาเองอ๋อ เออเหี้ย
นี่ครับ และแล้วเขาก็ได้กับน้องแชมป์
ขยันพูดซะด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านใครเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้นะครับ
ฮะอ๋อเย้เลย ไอ้เหี้ยเหี้ยอ๋อนี่เหรอ
ทำไมมึงขยันพูดจัง อีตอนปากดีก็ไม่ค่อยพูด
ขอบคุณนะครับ
ผมครับ
ขอเวลากันนิดนึงนะครับนี่
ไหนแองได้มาเยอะสวยเอาอีกไล่แองออกเลย
อะไรนะ มึงก็เอาออกสิ
ขอบคุณนะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ไอ้อีทเอ่ย
ครับ
อืม
เขาก็มัวเขาก็มัวเช็ดโคลนของมันสิ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับมอบรางวัลให้กับเพลงน้องแชมป์ครับ
ดาวร้าย
ดาวร้าย
ของแกนะ
ปีพาดไปเยอะ
ขอบคุณนะครับ
หัวใจมันจี๊ด ยกมีดขึ้นจี้
หัวใจมันจี ยกนิ้วขึ้นจู
เฮ้ย มึงยังไงกูเนี่ยกูเห็นสองรอบแล้วเนี่ย
ชอบชอบผู้ชายอย่างเงี้ย ลำลำ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะโดนจูบกลุ่มนู้นแน่
เขาไม่มาจู้กูหรอก ครับ ครับ ครับ
หัวใจมันจี๊ดยกมีดขึ้นจี้ มึงหมดทางหนีแล้วนั้น เฮ้ยกูคู่หมาย คือชายคู่มัน จึงต้องป้องกันไว้ก่อน อย่าบ้าละหำสามหาวหยุดความก้าวเรา ตัดรอน
ใครกันเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ขอทาน มึงทำอะไรอยู่มึงรู้ตัวไหมวะ
ดูลุงลังเนาะ
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร กูนี่เว้ยเป็นพระคุมัน ของแสงลุง กูมีนามว่าองค์ราชบุตรใบลาน
ชื่อใบลานหายชื่อยังก็มือเป็ด
หุบปากห้องไปเลย
เจ้าพี่เพคะ
ชื่อไอ้ร้านก็ดูรูปร่างสิ
ทำไมอะ
ก็ไอ้ร้านไง
ใบลานมันใหญ่
เจ้าพี่เบลาน อีไพร่ขอทานทั้งสามคนนี้ โดยเฉพาะไอ้ผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น มันใช้คำพูด แสดงกริยาท่าทางล่วงเกินหม่อมฉัน
โอ้โห
โทษครั้งนี้ หม่อมฉันให้อภัยไม่ได้
ปิดเลย
เป็นคำสั่งหม่อมฉันแสงรุ้ง หม่อมฉันต้องการให้เจ้าพี่ จับตัว ไอ้พวกไพร่ขอทานทั้งสามคนนี้เข้าไปคุมขังในวังหลวง วันพรุ่งนี้ รอฟังคำสั่งลงอาญาจากหม่อมฉันแสงรุ้ง
พวกขอทาน ทำเก่งนักมึงเฮ้ยทหารฟังกู จับพวกมันทั้งหมด เข้าสู่ห้องขังเว้ยไป
เรื่อยครับ
จับให้หมด จับให้หมดทุกคน
มีให้กูผูกเองอีก
เฮ้ย
ไป
เหตุการณ์จะเป็นไป